สวัสดีครับ สวัสดีชาว Tattoo Brothers สักแต่พูดนะฮะ คลิปนี้ถือว่าเป็น special คลิปที่ เรามาตัดแล้วเราก็จะลงให้เห็นกันไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นประเด็นกันอยู่กับคลิปนี้เลยนะฮะ
ตอนก่อนถ่ายรูปหน่อย บรรยากาศ
เรื่องราวที่มีผู้หญิงอยู่ท่านหนึ่งเนี่ยเขาไปสักพญานาคนะฮะ
กล้องหนู
อยากได้แบบนี้ แต่สิ่งที่ได้เนี่ยกลับกลายเป็นเขาบอกเป็นงูเขียวหางไหม้แทนนะฮะ
ไม่เป็นไรหน้ามืดเลย
เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมอยู่ที่ หน้าร้านของพี่ยิ่งนะฮะยังเติร์กซึ่งพี่ยิ่งเองเนี่ยเคยเป็นอดีตประธานสมาคมช่างสักแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วพี่ยิ่งเนี่ยเป็นคนที่ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของงาน cover up เดี๋ยวนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะฮะว่าไอ้รูปนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันสามารถที่จะ cover ในรูปแบบไหนได้บ้าง รวมถึงปัญหาที่มันเกิดเนี่ยวันนี้เราจะไม่มาบอกว่าใครถูกใครผิดนะฮะแต่เราจะทำยังไงให้ไม่เกิดปัญหานี้อีก ไม่ว่ากับตัวช่างเอง หรือว่าตัวของผู้ที่มาสักเอง ป่ะลุยฮะ พี่ยิ่งสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณปอ
นี่นี่ยิ่งยังเติร์กสวัสดีครับพี่ยิ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> มาพี่ยิ่งขอบคุณสำหรับเวลามาก มามานั่งพูดคุยกัน คือต้องบอกไว้ก่อนว่าเอ่อเมื่อตอนช่วงเที่ยงเลยสดๆร้อนๆเลยผมก็โทรมาปรึกษากับพี่ยิ่งนะฮะ คือก็อยากให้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 ความรู้นะครับกับประเด็นข่าวที่มันเกิดขึ้นนะฮะในเรื่องของอ่ะเนี่ยที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปสัก ใช่ไหมฮะอยากได้ลายนี้ นะครับ แต่ว่า ได้ลายนี้มาแทน เอาความรู้สึกของช่างสักก่อนเลยพี่
ครับ
พี่เห็นแล้วพี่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 รู้สึกไงฮะ
ก็ อาจจะมีผิดกันนิดหน่อยผิดสเกล
<laughs>
เขาเรียกว่าไม่ตรงปกเหมือนที่เขียนมาหรือเปล่า
เออคำนี้เลยที่เขาใช้คือคำว่าไม่ตรงปกเนี่ยนะพี่แต่ที่ผมจะถามพี่ยิ่งอย่างนี้
นะ ครับ
คือเท่าที่ผมดูในข่าววันนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าสาเหตุหนึ่งเนี่ยที่มันไม่ออกมาเป็นรูปนี้ ที่ทางลูกค้าผู้หญิงต้องการเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าอุปกรณ์ในร้านเขาว่าเสีย เพราะปกติเนี่ยเราจะใช้เครื่องถูกป่ะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะเอาเอารูปนี้แต่ว่ารูปนี้มันใหญ่ไปอยากให้ไซส์เล็กลงพูดง่ายๆเหมือนกับเข้าคอมหรือว่าใช้เครื่องซีล็อกนี่แหละเพื่อย่อให้มันเล็กลง
อ่า ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ อันนั้นคือวิธีการที่ถูกต้องที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดคุณมี skill วาดรูปที่ไม่เก่ง
มันจะเป๊ะที่สุดครับ
มันจะเป๊ะที่สุด แต่ว่าช่างเขาบอกไปนั้นนะเครื่องเขาเสีย
ใช่
เสร็จปุ๊บเขาก็ออกมายอมรับผิดนะว่าเออตกลงเนี่ยเขาผิดเอง
อืม
นะครับ แล้วเขาก็เลือกที่จะแทนที่จะซีร็อก หรือว่าทำตามแบบเนี่ยเขากลับวาดขึ้นมา ซึ่งอย่างที่เราเห็นนะฮะก็ต้องยอมรับกันว่า skill วาดรูปของช่างสักคนนี้อาจจะยังไม่ถึงขั้นน่ะ
ครับ
เนาะในประเด็นอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นพี่ยิ่งอ่ะพี่ยิ่งจะทำไงเป็นช่างสักคนนี้แล้วพี่มีปัญหาอย่างเงี้ย
หนึ่งเราวาดไม่ค่อยเก่ง
อ่า
สองเครื่องปริ้นที่จะปริ้นมันเนี่ยที่จะย่อขยายเนี่ยมันเสีย
ครับ
ง่ายๆเลยนะครับ
อืม
คุยลูกค้าเลยว่าน้องครับมาพรุ่งนี้ได้ไหม
อ๋อ
เสียเวลาได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวผมจะทำแบบให้ไปที่ที่ไหนก็ได้ที่เขามีเครื่องย่อ
ครับ
แล้วทำแบบรอไว้เลย
โอเคสรุปก็คือ
ให้รอก่อน
หนึ่งรอได้ไหมถ้าวันนี้รอไม่ได้
ก็ไม่ทำ
ก็ไม่ทำแล้ววันหลังพร้อมแล้วค่อยมาทำเดี๋ยวทำให้
ใช่ ดี ดีกว่า
อ่า
เพราะว่ามันจะติดเนี่ยเข้าไปตลอดชีวิตนะ
โอเค นะฮะอย่างที่สองนะครับที่ผมเห็นลูกค้าผู้หญิงคนนี้ทำเนี่ยก็คือเขาเอาลายนี้มาคือเขาเอ่อช่างสักเนี่ยวาดมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็บอกเขาบอกว่าอันเนี้ยคืองานแล้วก็ช่างสักก็บอกก็ตอนนั้นคุณไม่เห็นพูดอะไรเลยคุณก็เห็นอยู่แล้วว่าเราจะสักลายนี้เพราะว่าต้องให้ผู้หญิงเขาดูก่อน
ครับ อ่าครับ
แต่ผู้หญิงเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจว่า มันคือรูปนี้หรือเปล่าหรืออันนี้คือแค่หัวพญานาคอย่างเดียวลองอธิบายให้คนฟังซิว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นลูกค้าต้องเคลียร์ขนาดไหนว่าว่าอันเนี้ยมันจะอยู่บนเนื้อเราจริงๆครับ
ในมุมของช่างก่อน ทุกครั้งเนี่ยที่สักบนข้างหลังที่ลูกค้ามองไม่เห็นเนี่ย
อืม
ผมจะถ่ายรูปเลยว่านี่นะครับมุมใกล้ และมุมไกลคือเต็มหลัง
อื
ว่าอันเนี้ยถูกต้องไหมตามแบบไหมต้องการ
ม อืม
เปลี่ยนซ้ายเป็นขวาไหมตรงไหมให้ลูกค้าดูมุมใกล้โอเคได้มุมไกลโดยรวมแล้ว
ครับ อืม
หนึ่งเมตรสองเมตรเนี่ยลูกค้าโอเคไหมแบบนี้
ครับ ครับ
ถ้าไม่โอเคเราก็เปลี่ยน
ครับ
อันนี้คือที่ถูกต้องเลยนะ
ครับ
พอเสร็จปั๊บพูดมุมผู้หญิงมั่งลูกค้า
อ่า
เขาอาจจะไม่เห็นเห็นกระจกก็ไม่ชัด
ครับ
ที่ผมดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะว่าอาจจะไม่เคยสักหรือเปล่าเราไม่รู้ขั้นตอนของการทำงานของช่างด้วย
อืม ครับ
ว่าช่างต้องทำงานยังไง
อืม
คืออ๋ออันนี้เป็นแค่แบบคร่าวๆเดี๋ยวช่างก็คงจะต่อเองมั้ง
ซึ่งมันไม่ใช่ถูกป่ะฮะจริงๆแล้วเนี่ย
เขาอาจจะขาดความรู้นะคิดว่านะ
พอแปะแล้วเนี่ยมันคือสิ่งที่คุณจะได้รับบนหลังคุณอยู่ดีเขาไม่ได้มาบอกถ้าเออนอกนอกจากเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะ freehand อะไรอย่างเงี้ยมันก็อีกอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมพี่แต่ถ้าเกิดว่าเขาแปะไปหลังแล้วแล้วเขาไม่พูดอะไรเลยก็รูปนี้ที่คุณจะได้มันก็จะต้องเป็นรูปนั้นนั่นแหละไม่มีการมาต่อ
ผมเคยเจอเคสแบบนี้หลายครั้งนะอาจจะเกิดความเข้าใจในการรู้เท่าไม่ถึงการ
คือลูกค้า
ในมุมของผมนะ
อย่างที่พี่บอกแหละอาจจะไม่เคยมีรอยสักเลยไม่รู้ว่าวิธีการทำงานมันเป็นยังไง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มองไม่เห็นด้วยเพราะมันอยู่ด้านหลัง
น่าสำคัญเลย
อ่าโอเค และถ้าสมมุติว่ามันตอนนี้ปัญหามันเกิดแล้วนะมันเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาเอาเงินส่วนตัวเขา สองหมื่น บาทเนี่ยเป็นค่าค่าเสียหายให้กับทางฝั่งผู้หญิงไปเพราะว่าทางช่างเองก็ต้องเห็นใจเขานะฮะเพราะตั้งแต่เขามีปัญหาปุ๊บเนี่ยก็ทุกคนก็
ครับ
cancel งานเขาซึ่งก็ไม่แปลกเป็นผมผมก็คง cancel เหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีเรื่องในเรื่องของการทะเลาะกันในโลกออนไลน์เนี่ยนะพี่ที่มันมีปัญหากันอยู่ที่ด่าทอกันเนี่ย
ครับ ครับ
การรับผิดชอบของช่างควรจะเป็นยังไงบ้างถ้ามันเกิดประเด็นนี้ขึ้น
ที่ผมเคยเจอเลยนะ
อ่า
เพื่อนรุ่นน้องผม
ครับ
เขาสักให้ลูกค้าเขาไม่สวย
อืม
เขาก็พาลูกค้ามาเลยมาให้ผมแก้
อ่า
แล้วเขาก็ช่วยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ในการแก้
ครับครับ
โดยที่ช่างคนนั้นน่ะ รู้ว่าตัวเอง เราแก้ไม่ได้แล้วต้องยอมตัวเองก่อนว่าเราเรามีภูมิแค่นี้
อ่า ครับ
พาไปหาคนที่เขาแก้ได้แน่นอนแล้วก็จ่ายให้เขา
โอเค
แล้วก็ช่วย offer เขาช่วยค่าเสียเวลาค่ารถค่าลาอย่างนี้แล้วก็ ค่าฝีมือช่าง
อ
ในเมื่อื ผู้หญิงก็อยากได้รอยสักใช่ไหมครับ
ม ครับ
ก็โอเคอย่าให้มันเป็นตาบาปเลย เรา
อ่า
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้
โอเค
นั่นแหละ
ก็คือหนึ่งไปหาช่างที่เก่งกว่าแล้วก็ตัวช่างเองก็ต้องจ่ายจ่ายค่าสักค่าแก้ทั้งหมดแล้วก็อาจจะมีค่าน้ำมันค่าเสียเวลาซึ่งของพวกนี้ผมรับรองว่าถ้าเกิดมันไม่มีประเด็นที่ทะเลาะกันเนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ยมันน่าจะจบลงด้วยดี
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ถ้าเกิดพูดจากันด้วยดีทีแรกมาผมว่าก็น่าจบกันได้ดีนะ
อืม ครับครับ
คงจะไม่ต้องแบบเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตหรอก
อ่ะโอเคงี้เรามาดูกันนะฮะวิธีการแก้ลายนี้ มันจะแก้ยังไงอ่ะขออนุญาตพี่ยิ่งเอารูปนี้ดีกว่าชัดเจนขึ้นมา
ครับ
นี่เลยนะฮะ นี่คือลายที่
ที่ได้รับ
ที่ได้รับอันนี้คือลายที่เขาต้องการแต่แรกผมถามพี่ยิ่งหน่อยถ้าผมอยากแก้ให้มันเป็นอย่างเงี้ย ได้ไหม
จากรูปนี้
จากรูปนี้
เอ่อผมบอกกันเลยนะแก้ได้มันมีสองเคสคือแก้รูปนี้ให้เป็นรูปนี้เอามันอาจจะไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่ามันมันมีผิดพลาดมาแล้ว
ครับ ครับ
ผมก็จะเพิ่มตรงเนี้ย เป็นส่วนหัวตรงนี้ที่ผิดรูปทรงมา
อืม ครับ
ผมก็จะวาดใหม่ วาดตรงนี้เลย
คือใช้หัวเดิมอยู่
หัวเดิมหัวเดิมแล้วก็
แต่ไปแก้รายละเอียดในหัวเอา
ก็เพิ่มที่มันขาดเหลือเพิ่มเพิ่มขึ้นมา
อ่า
เพิ่มขึ้นมาแล้วดัดแปลง
มันทำกันได้ถูกไหมพี่สบาย
ได้ครับ ได้แต่อาจจะลงสีสองถึงสามครั้ง
อ๋อคือมารอบเดียวอาจจะไม่จบ
ไม่จบมันเหมือนกับเราทาสีบ้านนะ
อืม
เปลี่ยนสีบ้านบ้านเป็นสีน้ำตาลจะทาเป็นสีขาว
ครับ
ต้องลองพื้นก่อน
อ่าโอเคเข้าใจสรุปก็คือไอ้ตัวเนี้ยพี่ก็จะใช้หัวเดิมเนี่ยแหละแต่ว่าแต่งหัวให้มัน
ครับ แต่งหัวให้มันให้หล่อขึ้น
ให้มันสวยขึ้นใช้คอลงมาตรงนี้ถูกไหมคอเดิมนะ
ครับผมเปลี่ยนใหม่เลยตั้งแต่คอลงมาเลย
ตั้งแต่คอลงมาเลย
ก็ใช่
เดเดินเส้นใหม่เลย
จะทำจะทำแบบรูปนี้เลย
อ๋อคือสรุปก็คือเราใช้หัวของรูปเก่าเท่านั้น
ใช่
แต่ว่าใช้หัวหมายความว่าเข้าไปเปลี่ยนหัวใหม่ด้วยแต่ว่าใช้หัวเดิมแต่เข้าไปใส่รายละเอียด detail ให้มันคมสีเสือใหม่หมด
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อาจจะไม่เหมือนตามแบบต้นฉบับร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะแต่ว่ามันจะคุมโทนอยู่นั้นเลยว่าเนี่ยคือพญานาคที่แบบหน้าตาเป็นแบบแบบนี้
อ่า อ่าโอเค อ่า
ดูเข้มขลัง
คือคือใช้หัวเดิมว่างั้นแต่แต่ปรับเปลี่ยนใหม่
อ่า ใช่
นะแล้วก็คอใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
ก็คือสรุปก็คือพี่ก็จะทำ เหมือนกับเอาเอาตัวเนี้ยเข้าไปเสียบ
ยกมาเลย
ใส่คอตรงนี้
วางเลยใช่
อ้าวพี่แล้วทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยและไอ้ที่มันเละๆไอ้สีเขียวแล้วตรงนี้มันจะทำไงกระจุกเนี้ย
เกิดมาทำไงเราต้องคุยกับลูกค้าว่าคุยกับน้องก่อนสมมติน้องจะแก้ผมนะ
อ่า
ไอ้อย่างอื่นที่มันเกินมาเนี่ยลบออกเนี่ยมันจะไม่ได้ละแต่เราเพิ่มเติมไปในเป็นทางพุทธศิลป์
อ่า พี่จะใส่ความเป็นพุทธศิลป์เข้าไปเพื่อจะทับหางที่มันเป็นเหมือนงูเนี่ยใช่ไหมพี่
ใช่ อาจจะเป็นพวก อ่าเป็นเป็นคลื่นน้ำไทยแล้วก็หรือเป็นเป็นบัวสี่เหล่าเป็นเป็นเรื่องราวขึ้นมาเพิ่มอีกไม่ใช่ว่ามีพญานาคแค่แค่ตนเดียว
อ่า อ๋อ งานก็จะเป็นงานที่ชิ้นใหญ่ขึ้นมี background เข้ามา
อ่า เราจะมีเรื่องราวแล้วมันจะสมบูรณ์กว่า
งานเนี้ยสามารถจะแก้ได้โดยที่เราจะลืมงานเก่าไปเลยไหม
ได้สิเพราะเคยทำมาแล้ว
อ่าโอเคก็คือตรงเนี้ย ทับได้หมดอยู่แล้ว
ได้ครับได้
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเคยเป็นงูเขียวมาก่อนงูเขียวหางไหม้มาก่อน
ใช่ ใช่
อันเนี้ย skill อย่างเงี้ย ถือว่ายากมากไหมพี่ถ้าจะแก้มัน
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะยังไม่ยากเท่าไหร่
อ่าโอเควิธีที่สอง
ลิงก์ต่อพญานาคเปลี่ยนรูปใหม่
เปลี่ยนเปลี่ยนรูปใหม่ซึ่งจะเป็นรูปพญานาคก็ได้ถูกไหม
ใช่แต่ก็อาจจะใหญ่กว่าเดิมเป็นสองเท่า
แต่ต้องใหญ่กว่าเดิมเป็นสองเท่าเพราะเราจะทับหมดเลยไม่ใช่หัวเดิมด้วย
ใช่ ใช่ อาจจะเท่าครึ่งหรือสองเท่าประมาณนี้
เท่าครึ่งถึงสองเท่า
ใช่ครับอย่างอันเนี้ย
อ่า
อันเนี้ยประมาณฝ่ามือหนึ่ง
ครับ
ก็จะใหญ่กว่าอีกสองฝ่ามือเพราะมันต้องวาดเรื่องราวเสริมเข้าไป
อ่า อย่างที่สองเนี่ย คือเอางานใหม่ทับงานเก่าเลย
ใช่
ไม่ใช้หัวเดิมด้วย
ใช่
อ่าโอเคเดี๋ยวดูดูตัวอย่าง
มันอย่างนี้เลยนะ มันอย่างนี้นะ
นี่คือจะทับงานนี้นะ
before
อ่า
อ่าวาดเส้นไปก่อน
อ่าวาดเส้น โอ้ นี่ ชัดเจน เขาอาจจะเปลี่ยนใจบอกไม่เอาละพญานาคขอเป็นลายญี่ปุ่นแทนนี่
ไม่เอาละพญานาค
อ๋อ
before after
อ่า
อ่าเดี๋ยวคุณปอลองลองดูในเนี้ยมันจะเป็นภาพแก้หมดเลย
โอเคนี่ ที่เราเห็นนะนี่คือทับหมดเลยนะ
ครับ
จนเป็นมังกรอย่างนี้เลยนะ นี่เขาโชว์ให้ดูนะวิธี
อันเนี้ยใช้เวลาสิบครั้ง
อ่าสิบครั้งนะฮะ
ลงสีสองรอบ
ก็คือจากรูปนี้
ใช่ครับ
ลง outline
ใช่ครับ
แล้วก็มารูปนี้ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยสิบครั้ง
สิบครั้ง
ครั้งละกี่ชั่วโมงพี่
หกเจ็ดชั่วโมง
หกเจ็ดชั่วโมงต่อครั้งใช้เวลาสิบครั้งนะสมมุติเอาเป็นลายดอกไม้แล้วกัน
ใช่ อืม
อย่างนี้ทำได้ไหมพี่
ได้
สบาย
ได้ก็ก็ นี่ดำปึ๊ดเลย
อ่าเห็นไหม
ก็ยังเป็นเป็นได้เลย
อ่า
ก็ลงสีสองครั้งบางจุดบางจุดอาจจะมีสามครั้ง
อืม อ่ากี่ชั่วโมงพี่
ก็หลายชั่วโมงนะครั้งหนึ่งก็ต้องมีประมาณ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงขึ้นไป
กี่ครั้ง
อย่างเงี้ยถ้าเอ่อต้องเป็นสีดอกไม้ที่มันเป็นสีแก่ๆหน่อย
อืม
สองครั้งหรือ
อืม
ครั้งที่สามอาจจะเก็บเล็กๆน้อยๆแต่ต้องรอให้แผลมันหายก่อนนะ
โอเคก็ประมาณสามครั้ง อ่า
ขั้นต่ำหนึ่งเดือนขึ้นไป
ค่าใช้จ่ายนะครับพี่อย่างแรกที่เราคุยกันนะใช้หัวเดิมนะใส่ตัวเข้าไปแล้วเพิ่ม background
ครับ
เท่าไหร่พี่
เพราะผลประมาณสองหมื่น
สองหมื่น
แต่ว่าสองหมื่นเนี่ยผมจะรับผิดชอบทั้งหมดเลยนะรับรับประกันให้หนึ่งปีถ้าสีมันเริ่มโผล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็มามาซ้ำฟรี
อ่า อ๋อโอเคเพราะเนื่องจากเป็นงาน cover
ใช่
ถ้าข้างในมีสีโผล่ขึ้นมาหรือเรามีความรู้สึกเรายังเห็นงานเดิมอยู่เนี่ย
เพราะว่าภายในสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเนี่ยสีกันจะโผล่ขึ้นมาอยู่แล้ว
อืม
cover
โอเค
แล้วก็จะมา
มาทับ
เราจะขอดูปุ๊บแล้วมาเก็บใหม่
อ่า โอเคประมาณ สองหมื่น บาท
ใช่ประมาณนั้นงานแก้ใช้เวลาครับ
เอาเป็นว่างี้เราพูด step แรกก่อนแล้วกันเอาแค่นี้แหละ
ครับ
นะดีกว่าเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเขาอยากทับจริงๆเขาอยากได้อะไรลายอะไรลงไปมันก็พูดกันยากพี่ยิ่ง
ใช่ใช่
ผมรู้จักกับพี่ยิ่งมา นานละพี่ยิ่งเป็นคนที่ทำงาน convention ที่ลาดพร้าวด้วยถ้าน้องผู้หญิงอ่ะคือตอนนี้มีมีช่างสักชื่อชื่อคุณโจ้
อ๋อ
เขาเขาอยากจะแก้ให้แล้วผมก็ยังไม่รู้ว่าน้องเขาตอบตกลงหรือยังนะพี่ยิ่งสนใจไหม
ครับ
แก้งานนี้ให้ฟรี
ได้
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ได้ยินดีเพราะว่า
อ่า
มันไม่ใช่หล่อไม่ใช่พระเอกนะ
ครับ
เขาจะได้เก็บความรู้สึกกับ รอยสักไว้
อืม
ในเมื่อเขาอยากได้แล้วเนี่ย
ครับ
ก็ให้เขาเก็บว่าเออรอยสักมันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายสำหรับเรานะ
อืม
แล้วคนที่มีรอยสักหรือช่างสัก ไม่ใช่คนที่แบบว่า ไม่น่าคบหาด้วยไม่น่าคุยด้วย
อืมโอเคคือไม่อยากให้วงการเนี้ยมันมันดูไม่ดีอ่ะ
ไมาแล้วส่วนตัวผมเป็นคนที่แบบว่าเห็นใครมีรอยสักไม่สวยแล้วผมแบบ เราก็เคยมีอ่ะ
เออเออเออ
แต่ที่มันจะได้เป็นที่ระลึกมันกลับเป็นแบบ
อ่าเข้าใจ
สิ่งที่ไม่น่ามอง
ครับพี่
ก็อยากทำให้ชีวิตเขา เออมี happy ขึ้นแค่นั้นเอง
อ่ะ โอเคถ้างั้นก็ Tattoo Brothers สักแต่พูดนะฮะวันนี้จัดให้คุณนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับพี่ยิ่งอย่างเติร์กด้วยเพราะพี่ยิ่ง offer เลยนะครับบอกว่าถ้าสนใจติดต่อมาได้นะครับ
ครับ
Facebook ของพี่ยิ่งตรงนี้เข้าไปดูผลงานก่อนที่สำคัญที่สุดนะฮะเวลาคุณอยากจะสักเนี่ยอยากจะให้ไปศึกษาช่างสักที่คุณสักจะไปสักด้วยก่อนนะงานสักเป็นงานศิลปะเนาะวันนี้ขอบคุณพี่ยิ่งมากครับ
ใช่ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้เราเล่นกันแบบสบายๆอย่างนี้เลยนะฮะเพราะว่าผมอยากให้คลิปนี้ออกไปเร็วที่สุดนะครับ